จุดเริ่มต้นของศูนย์ฟื้นฟูนะครับ คงเป็นจุดเริ่มต้นของใครสักคนในที่นี้ในจำนวน ห้าสิบ นะครับ ถ้าเลิกได้สักคนหนึ่งผมถือผมรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราเหมือนดึงใครคนใดคนหนึ่งขึ้นมานะครับ กลับไปทำหน้าที่ของเขา คิดถึงครอบครัวให้มากที่สุดนะครับ
สำหรับอำเภอชุมแสงที่เปิดศูนย์ฟื้นฟูสภาพสังคมของอำเภอได้รับความร่วมมือจากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสถานีตำรวจภูธรชุมแสงไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลชุมแสงสำนักงานสาธารณสุขอำเภอชุมแสงและโรงพยาบาลรพสตในพื้นที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้นำหมู่บ้านคัดเลือก ค้นหาเอามาได้และได้ทำการอบรมที่วัดชุมแสง
ปัจจุบันนี้มีสี่รุ่นนะครับเราก็ช่วยทางอำเภอนะครับในการค้นหาผู้เสพผู้ค้าที่เข้าร่วมโครงการกับทางอำเภอครับ
อำเภอชุมแสงแห่งนี้นะครับเป็นอำเภอที่ได้รับงบประมาณค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าการดำเนินงานของทีมงาน ได้ผลเป็นอย่างดีนะครับการจัดกิจกรรมต่างๆตรงใจตามผู้เข้ารับการบำบัดนะครับ
ศูนย์เนี้ยเรามีหน้าที่ในการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนความคิดให้เขาเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดให้คำแนะนำนะครับให้การสงเคราะห์ในเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของอาชีพเรื่องของการศึกษานะครับ สิ่งที่เราพบในการอบรมเนี่ยเด็กที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยมีความกากันมีความเฉพาะตัวในเรื่องของความคร่ำหวอดในวงการยาเสพติดนั้นเราต้องวางแผนในการที่จะจัดการกับกับเด็กพวกนี้ยังไง
ก็พยายามใช้ทั้งแบบความเข้าอกเข้าใจเห็นใจกันเพื่อที่จะสร้างความร่วมมือจากผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่ครับ
ในส่วนของสาธารณสุขนะครับในเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจไม่ให้ผู้เข้าศูนย์เนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับโดยเฉพาะผู้เสพนะครับผู้ใช้มีทัศนคติที่ดี ที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
นอกจากนี้เนี่ยเรายังต้องเข้าไปดูครอบครัวเนี่ยมีพื้นฐานความแข็งแกร่งของทางด้านจิตใจมากน้อยแค่ไหนนะคะเราก็จะลงไปดูในรอบด้าน ความสำคัญของของโครงการนี้ค่ะนอกจากที่เราจะคืนคนดีสู่สังคมแล้วเนี่ย เรายังทำให้ชุมชนของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็มีรู้สึกมีความปลอดภัยในพื้นที่ชุมชนด้วย
การทะเลาะวิวาทน้อยลงและก็ปัญหาอาชญากรรมน้อยลงประชาชน ในอำเภอชุมแสงเนี่ยก็มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มากขึ้นครับ
ในการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติดนะครับเรามีความคาดหวังว่าผู้ที่เข้าค่ายนะครับจำนวน สิบห้า วันนะครับจะได้ดำเนินการอบรมนะครับซึ่งการอบรมก็จะแบ่งเป็นการฝึกอาชีพการให้ความรู้นะครับรวมถึงการสันทนาการต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นการทำให้เขาห่างไกลยาเสพติดคาดหวังว่าผู้ที่เข้ารับการบำบัดเนี่ยไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดต่อไปนะครับจากตัวเลขที่ผ่านมานะครับมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ห่างไกลจากยาเสพติดอยู่แต่สิ่งนี้ก็ไว้วางใจไม่ได้ทุกคนจะต้องร่วมมือกันคือทั้งชุมชนทั้งภาครัฐนะครับรวมถึงตัวเขาเองก็คือการช่วยเหลือดูแลกันในระยะเวลาพอสมควรนะครับ
ก็อำเภอหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเขาจะกลับมาเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ เป็นความหวังของครอบครัว ความหวังของพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นประชาชนที่มีคุณภาพต่อไปครับ
ดีมากเลยครับที่มีโครงการนี้ เราก็ไม่รู้จะจัดการดูแลเขายังไงให้เขาเลิกได้อะแต่พอมีโครงการเข้ามาอะ เราเอาเขาไปเข้าร่วมโครงการซะให้ให้เขาสามารถเลิกยาเสพติดได้
อยากให้เลิกไหมก็ใจก็อยากให้เลิกนะครับยายเยยแม่ก็อยากให้เลิกยุ่งคาดหวังไหมก็อยากให้เขาเป็นเหมือนเดิมเขาดีอยู่แล้วพี่สำหรับผมนะครับ
ก็ดีใจเพราะว่าลูกจะได้หายอยากให้เป็นคนดีแล้วก็เลิก ทาง จุดนี้คือก้าวผิดแล้วก็ก้าวใหม่ให้โอกาส
สมองผมน่าจะติดยานะครับ ที่มีโครงการแบบนี้ มันทำให้ผมหยุดยาได้เป็นไม่ได้ผมก็อยากจะออกจากวงการนี้เหมือนกันนะเรื่องยาเสพติดจะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้
หนูออกไปหนูก็จะไม่เล่นยาแล้วค่ะ หนูนึกถึงลูก นึกถึงครอบครัวคนข้างหลังหนู
ขอบคุณผู้พี่ผู้ฝึกทุกท่านนะครับขอบคุณที่ให้โอกาสครับผมสัญญาว่าผมออกไปจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
ผมอยากบอกว่าศูนย์ฟื้นฟูเนี่ยยินดีที่ทุกคนพูดบอกว่ามีส่วนลึกที่อยากจะเลิกครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเอาความคิดตรงนี้กลับไปพัฒนาตัวเองแล้วคิดด้วยตัวเองที่ว่าอยากเลิกไม่มีใครบอกให้คุณเลิกได้ครับแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณคิดด้วยตัวเองเนี่ยคุณจะเลิกได้ผมมั่นใจครับ
อยากให้สัญญากับตัวเองดีกว่ารับปากกับตัวเองสัญญาครอบครัวคุณสัญญาทางบ้านคุณสิ่งที่ทำมันถูกหรือเปล่าบางคนก็บอกเลิกไม่ได้ผมก็พูดตลอดเลิกไม่ได้ถ้าเจอกันข้างนอกนะครับคุณก็มีหน้าที่เสพผมก็มีหน้าที่จับมันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ครับผมพูดตลอดเหมือนพายเรือในอ่าง นะครับ สักวันเราก็ต้องเจอกัน
ไม่รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยที่นั่งกันอยู่เนี่ยกลับไปเลิกได้สักคนนี่ผมก็ดีใจแล้วนะถ้าวันใดที่ทุกคนมีทุกข์คิดอะไรไม่ออกมาที่กองร้อยครับคิดว่ากองร้อยก็คือบ้านเรา
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครูทุกคนเป็นห่วงและหากมีปัญหาหรือไม่สบายใจอย่างที่ครูเอกบอกกองร้อย ยินดีต้อนรับมาปรึกษากันได้มาพูดคุยกันได้ กลับออกไป ขอให้เริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ขอให้คุณโชคดีครับ
ได้อะไรจากค่ายครับคือด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับได้มีวินัยความเป็นสามัคคีกันครับในเพื่อในหมู่เพื่อนฝูงครับ
ได้กับตัวเลยก็คือแบบว่าได้สุขภาพอะค่ะเป็นคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะคะก็เช้ามาก็ออกกำลังกายทุกวัน ได้ อาชีพ ได้แนวทางคิดที่ว่ายาเสพติดอะมันไม่มีข้อดีเลยอะค่ะ
ได้รู้จักแนวทางการไปใช้ชีวิต มีอาชีพเสริมที่เราสามารถออกไปแล้วประกอบอาชีพได้ ต้นทุนที่ไม่สูงนัก แล้วก็ใช้ประกอบได้หลายอย่างค่ะ
เขาจะคอยสอนเราบอกเราตลอดถ้าเลิกไม่ได้ก็ขอให้มันเบาลงถ้าคนไหนที่มันเบาลงแล้วก็เลิกได้ก็เลิกซะ
เราต้องเริ่มจากลดละและเลิกครับผมผมติดเหล้ามาร่วมสิบห้าปีครับวันแรกผมอยู่ไม่ได้เลยมือไม้สั่น พวกครูๆเขาก็ดีครับดีทุกท่านคอยดูแลคอยห่วงใยคอยให้กำลังใจทุกอย่าง
ตั้งเป้าหมายว่าหนูก็จะหลีกเลี่ยงจากสังคมที่เกี่ยวกับพวกยาเสพติด เพราะว่าการเข้ามาครั้งนี้มันทำให้มีบทเรียนค่ะ
ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ ที่สำนักงานที่ให้โอกาสผมได้กลับไปทำงานใหม่ น้อยครั้งครับที่เขาจะให้โอกาสอย่างเงี้ยครับ
เป้าหมายชีวิตของผมนะครับผมก็อยากเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี ออกไปผมก็อยากจะไปหางานทำส่งลูกผมเรียนผมอยากมีงานทำครับ ครับ